มาพบผู้ชายร้อนดี
โอ้โห
พาไปเที่ยวนะ พาไปนั่งเจอเจ แล้วพาไปเที่ยวชมสวนและแต่นอกลำนวนและส่งให้ด้วยสิ เสียบกิ้วมาตั้งหลายหนและเสียบมาล้น ตั้งห้าหกที
โอ้โห
อันตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง
โอ้โห
เสียดายจัง
อย่าช้าอย่าช้าพี่
ทำไมเนี่ยกำลังจิกอยู่ ทักทายสมาชิกเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อยากเห็นของดีมาใกล้ๆฮะ
ห้าทีไม่ถึงก็จนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันนี้ผู้ชายอะไรคนอีก
เอาไหน
กะสีผมผมน่ารักน่าตี เพียมาอ่อนอ่อซอ ทำสนอจะล่อฟรี วันว่าคิดอยู่ว่ามว่ามหากถูกลวนลามหนูจะยอมไม่ยอมดี
โอ้โห
ความคิดจะติลงปั๊บอะเด้งลับเด้งลับเขาจำเขาจี ตกใจตื่นมาตีสี่ อ้า อ้า
เอาอีกแล้ว
อ้า
อาการเป็นยังไง
ได้ ได้กันสละมังอ้า
โอ้
อ้าพี่เสร็จหรือยั
โอ้ย
ง ลองขนาดนี้ยังไม่เสร็จ ทักทายพี่พี่ขวามือด้วยนะ ตีห้าไม่ถึงก็จนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันนี้ผู้ชายอะไรหัวหยิกกะซิกกะซิกอนารักนาตี เพียนมาอ่อนอ่อซอ ให้บอๆเลยห้าทีฝันว่าคิดอยู่ว่ามว่ามหากถูกลวนลามจะทำท่าไหน ความคิดสติลงปั๊บอะเด้งลับเด้งลับ
โอ้โห
จำเขาจี
เด้งทิ้งเด้งขว้างแล้วเกิน
ตกใจตื่นมาเสียนี่
โอ้โห
แม่ อ๋อ
โอ้โห
เอาแม่
โอ้โห โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อน
ไอ้รอบที่แล้วกูยังล้างไม่เสร็จเลยนะ
เสียดายจ้า สวัสดีค่ะ ทักทายพี่พี่
ไอ้โต๊ะนี้ไม่ต้องเต้นเลยไอ้โต๊ะนี้มองกันอย่างเดียวแล้วมึงอะ
หนูจบแล้วไง
เราเริ่มไปกินกันแล้ว
นั่งตัวแข็งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืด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 
ตายมึงเด้าเดายากมากเลยอะ
เดาเดาเปลืองเหลือเกินเดาทิ้งเดาขว้างเหลือเกิน
ไอ้เดาไม่มีปัญหา
เดาพำเพื่อ
กูกูจับจังหวะเด้าไม่ถูก
มันเร็วกว่า
เออ พี่พี่ต้องไปซ้อมกับหนูบ่อยๆนะคะ
โอ้โห
อยากรู้จังหวะต้องไปกับหนูบ่อยๆเอาอย่างอื่นเอาแค่ซ้ายขวาซ้ายโอ้โห
มาแล้ว
โต๊ะไหนโต๊ะไหนจากโต๊ะไหนคะเนี่ย เอาโต๊ะนี้โอ้ย
ลูกผู้ชายตัวจริง
หนุ่มๆทั้งนั้นเลย
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่โต๊ะนี้ให้แล้วเดี๋ยวขอคุยกับโต๊ะนี้นิดนึง พี่คะ พี่จ๋า แต่เองพี่คะ มากันสองคนเหรอคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่เขาก็เพิ่งมานะคะหนูไม่ได้เคืองที่พี่ไม่ให้กระตังแต่เคืองว่าพี่ทำไมไม่ส่งเหล้าให้หนูกินสักที
หยุด
โอ้ย
เขาไม่กล้าเดินก็มาใกล้ไง
เออ โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เห็นแก่เงินแล้วเอาไว้ก่อน
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ห่างๆไว้
ขอบพระคุณนะคะ
น้อยใจ
ไม่ได้เห็นแก่เงินเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆไง
เออ
อยู่ห่างๆไว้เดี๋ยวนมทับหัวตายมึง
จิบจิบพอจิบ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  โอ้โห อ้าว
นี่นี่จิบใช่ไหม
เฮ้ยพี่โอไม่เคลียร์น้ำให้พี่ตายกินบ้างวะ โอ้โห
แม่
ฮะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะมีเมียยังเนี่ยมีเมียยัง กลัวอะไรกูนะ
แม่
กลัวนมมึงร่วงใส่หัว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
มีผัว
บอกเขาไปเลยพี่
ไอไอเอาไม่ถึงห้าทีกูไม่นับทำผัวนะ
โอ้ย
ปกติถึงสามกูทิ้งก่อนตลอด เอาไม่ครบห้ารอบไม่นับผัวด้วย
โอ้โห จิบจิบพอ
แม่น่ากินเหลือเกิน
เหล้าเหรอ
นก
โอ้โห
แม่มีมีกลัวคอด้วย
สะอาดจริงๆเลย
อ่า
มีผัวหรือยังยังไม่มีที่เป็นตัวเป็นตนค่ะมึงดูสภาพกูใครจะเอานั่นแหละขนาดเนี้ย
น้องสาย
คะ
เอ้ยน้องต่ายครับพี่ขอถามที
จ้า ว่าไงคะพี่ขา
เอาแล้วสับสนแล้ว
เอ้พี่ยังไงพี่จะคุยกับใครกันแน่
นานๆจะเจออย่างนี้ที
จ้า
ทั้งหมู่บ้านนี่เอามาหมดยังฮะ
เฮ้ยโอ้ยไปถามอะไรอย่างนี้เนาะถามมาทางตำบลนะหมดหรือยัง
โอ้โห
มึงช่วยกูแล้วใช่ไหมเนี่ย พี่คะโอ้ยสาวๆโต๊ะนู้นน่ารักจังเลย น่ารักมากเลย โต๊ะนี้ดีกว่าโต๊ะนี้สาวเยอะน่ารักทั้งนั้นเลย สโลแกนเขามีนะเนี่ย
ว่าไงพี่
เห็นอย่างนี้น่ารักทุกวันจันทร์
ทำไมต้องน่ารักทุกวันจันทร์
หน้าฟันทุกวันพุธ
โอ้โห
หน้าฉุดทุกวันเสาร์
โอ้โห
หน้าเอาทุกวันเลย
โอ้โห
กูขอเป็นวันเสาร์เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวามือขวามือพี่
ด้านขวามือมาอีกแล้ว
พี่ต่ายขวามือ
โอ้โห
จิบหายกระเด้าเมื่อกี้
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
เต็มตากูเลย เบาๆสิมึง
เอาค่ะเอา
ลำบากมืออีกแล้วสิแก
เขาถามว่าเอาน้ำไหมหนูต้องถามด้วยเอาน้ำใครมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาน้ำโต๊ะไหนมา
เอ
อ๋อ
อ
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะคะช่วงนี้อยู่กับน้องกระต่ายหัวนมมะพร้าวนะ
ครับ นั่งนั่งไวๆครับพี่ยังทันอยู่นะฮะตอนนี้
โอ้โหพี่หนูเสร็จไปแล้วน้ำยังไม่มาเลย
ตาย
โอ้ย
น้องต่ายดังในโซเชียลแคมใช่ไหมครับ
โอ้ยพี่เอ็มค่ะ
เฮ้ย
เขาเห็นตังค์ดีกว่าพี่
สวัสดีค่ะ
กูสาปูให้กูไม่ปูแล้ว
ไอ้นี่รู้จักตั้งนานแล้วเพิ่งจะเอาตังค์มาให้ตอนเห็นนมกูนี่แหละ ทำงานด้วยกันนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องไงพอมาดูกูแสดงเท่านั้นแหละ
ทำไมครับ
เห็นนมปุ๊บไม่นับถือกันเลย
อ่ะ
เป็นกูก็ไม่นับถือ
มีมีคนถามพี่มาเยอะมากว่าน้องต่ายมาเล่นที่โรงเบียร์หรือเปล่า
อ่า
มีคนฝากพี่ถามมาว่านมเนี่ยของจริงหรือเปล่า
ตอบเขาให้ชัดเจนที่ลูก
ตอบสิ ถ้าไม่จริงเพื่อนเพื่อนกูนะเพื่อนกูวงเล็บว่าถ้าไม่จริง
เดี๋ยวใครสงสัยใครสงสัยชูมือ
เพื่อนกูเพื่อนกูเนี่ยไอ้เพื่อนพี่เนี่ย
ใครสงสัยว่านมจริงหรือเปล่าอยากให้มันขึ้นมาจับใครใคร
โอ้โห
มึงไม่ต้องใครหรอกมึงหันหลังมาหากูนี่
ใคร
ข้างหลังข้างหลังมือกอง
พี่เอามือมัดรวมกันแล้วจับทีเดียวได้ไหมเวลาน้อย <laughs> พี่เหรอคะพี่สงสัยเหรอคะ ถ้ากล้าขึ้นมาหนูก็กล้าให้จับนะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์กับโต๊ะเสียหนูด้วยนะคะ
โอ้โห
โต๊ะนั้นก็ยกเหมือนกัน
จะจบเพลงไหมวันเนี้ย
เอาถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย
เอาจบแล้วเหรอจบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
โอ้
นี่โต๊ะมาใหม่โต๊ะมาใหม่
เพิ่งเพิ่งมาเหรอคะ
เอาเพิ่งมาฮะ
พรุ่งนี้เราก็เปิดนะคะ
เปิดอะไร
เขาเปิดที่นี่แหละเปิด
อ๋อ
เออก็ดูมาสิล่ะจะปิดอยู่แล้ว
แหมเมื่อกี้คุยกับเมียอยู่ตอนนี้ไม่คุยแล้ว
<laughs> พี่คะ อยู่คนเดียวมันเปลี่ยวไหมเล่า อยากจะชวนกันมาเด้าข้างบนหน่อยสิ
เอ้ย
มาเต้นมาเต้น
มาเด้เออมาเด้งมาเด้งเออเออมาเด้ง
เออมาเต้น
พี่ตายพี่ตาย
ทำไมกูพูดไม่ค่อยถอกเลยวะเนี่ย
ถูก
ถูก พี่ตายข้าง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 ๆมันมาอีกแล้ว
จ้า โอ้จ้าจ้าจ้า
อ๋อ
อ๋อเอาไม้ออก
โต๊ะไหนเสนอมาวะเนี่ย
โอ้โห
เสนออะไร
เดี๋ยวชูมือที่เมื่อกี้นะใครฝากเด็กเสิร์ฟมาคุยกับกูวะเนี่ย โต๊ะไหนนะ
โต๊ะนั้นเลยโต๊ะนั้นเลย
ใครใครเสนอมานะ
เสนอว่า
ถ้าเจอก็บอกว่า
เฮ้ย
ท่านถ้าถ้าถอดเสื้อออก เหลือเสื้อในจะได้พันนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
โอ๊ ย มึงก็เนาะเชียร์จังกูก็บ้ายอซะด้วย
โอ้ย ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะไหนนะคะ
ถอดเถอะกูเห็นดำๆมาเยอะนะ
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วงกูนี่มืดตึ๊บเลย
พี่ ถ้าหนูถอดขึ้นมานี่ คนอื่นเขาอะไรขึ้นมาจะทำยังไงวะน่ะ
เขารับได้เขารับได้
บางทีพี่มีอารมณ์คนอื่นเขาก็มีร่วมนะพี่ มันอยู่ในหน้าที่การงานหนูหนูหนู เอาวะ
อ๋อ
เพื่อร้านเพื่อการงาน
อ่ะเดี๋ยวไปถอกันสองคนแล้วกันเนาะสวัสดีโต๊ะใหม่ด้วยนะคะสมาชิกเพิ่มเติมนะคะเพิ่งมาก็สั่งเหล้าสั่งเบียร์กินได้แล้วยังไม่มายังไม่ได้ให้ตังค์เด็กเสิร์ฟให้ตังค์นักร้องก่อนก็ได้นะคะ
โอ้ย
ก็ดูได้พูดตั้งนานยังไม่ได้เลยนะ
เขาจะรอดูเนี่ย
<laughs> ดูอะไรอ่ะ มึงเอาแน่ใช่ไหมนะพี่
จะเหลือเลย
โอ้โห
เอาช่วงนี้ให้น้องต่ายไปพักนมสักแป๊บนะฮะ
พักผ่อน
อ๋อรู้สึกว่ามึงจะเมื่อยมากเลย เดี๋ยวเราเรากลับมาสนุกกันอีกสักช่วงหนึ่งเนาะ
โอ้โห
ครับผม
ก็เหมือนท่าที่ผัวดูดเลยท่าเนี้ย
เออ
กูเสียเปรียบไงมันมันไม่ซื้อไม้ให้กู
เออสักครู่ฮะมือกลองมีอะไรฮะ
มาอีกแล้ว
ทำไมคะพี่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 มาฟังมันดิมันพูดว่าอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ทอดกูบอกเมียมึงแน่
ใจเย็น
พี่เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรมาช่วยกันฟังดิ
ฮะ
มาช่วยกันฟัง
ตั้มตั้มอย่าตั้ม
ว่าไงนะว่าไงนะ
ตั้ม
พี่มังกรว่าไงนะเมื่อกี้นะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ๊ย โหไอ้นี่ก็เอาจริงไม่เว้นพี่เว้นน้องกูเลย
เฮ้ย เฮ้ยกูเป็นคนปูทำไมกูไม่ได้วะ ไอ้โห
ขอบคุณคุณอู๋ด้วยนะฮะ
มึงยังจะเอาอีกเหรอ โอ้โหกูพูดจบไปสามนาทีแล้วมึงจะบอกว่าเอาอีกไหม
อะไรนะพี่พี่ไม่ได้ยินเหรอเขาไม่ได้ยิน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่ได้ยิน
นะเขาไม่ได้ยิน
แหม ได้ค่าได้ค่าชงเท่าไหร่วะเนี่ย
มือกองบอกไม่ได้ยิน
พี่ เดี๋ยวกูไปบอกในห้องเขาพี่คะ
โอ้ โหฉันรู้สึกช่วงนี้ พี่ต่ายหิวเหล้ามาก โอ้โห
เต้นเหนื่อยไงหิว
ขอ
โอ้โห
ขอโทษขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอนักดนตรีสักสักวันก็ยังดีนะ
โอ้ย มีปล่อยสาวแท็กด้วย
อ่าค่ะมันเป็นเอฟเฟกต์
เออ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เอาช่วงนี้เรามาฟังเพลงกันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งฮะ น้องกระต่ายยังไม่กลับยังไม่กลับ
โอเคฮะ